What the fuck ก็แกวัดไม่ได้ผู้ชม YouTube ก็ได้นะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่กันในเกม Blade Ball กันอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะนะในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาค่อนข้างที่จะโอ้ก็ไปน้อยเลยนะครับผมนะมีกิจกรรมเยอะมาด้วยมามาเริ่มกันจากอย่างแรกเลยนะก็คือไอ้มังกรตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะนี่เดี๋ยวก็ไปเลยปึ้ม ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการสุ่มกงล้อนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นการรอกงล้อหนึ่งชั่วโมงมาหมุนสุ่มกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะใครโชคดีก็ได้แบบเออดาบคู่คันตนะไปดาบคันตนะแล้วก็ skill ที่สามารถเออเนี่ยเห็นไหมมี skill ให้เราสามารถสุ่มได้ด้วยนะครับผมนะเป็น skill เช่านะแต่ก็ดีเนาะน้อยก็เช่าอย่างไรเราก็ได้ลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะมามาที่กิจกรรมที่สองอันนี้แล้วกันนะก็คือว่าหลังจากที่เราได้ skill นี้มาเสร็จแล้วเนี่ยใช่ไหมไอ้ skill อะไรสักอย่างอ่านชื่อไม่ออกหลังจากที่เราได้ skill นี้มาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะสามารถทำ quest เป็นดาบอันนี้นะครับผมนะเอเธอร์คาตานะต่อได้เลยนะครับผมนะโว้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะทำทันได้หรือเปล่านะมามาที่อีกอันหนึ่งอันนี้นะครับผมนะเป็นของสายเติมนะจะเป็นพวกเคียวใหม่แล้วก็ดาบใหม่อันนี้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวนะครับผมนะเพราะตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟหลักเนาะไอเซิร์ฟทดลองหรือว่าเซิร์ฟ test เนี่ยมันก็ได้ปิดไปแล้วนะผมก็ขอโทษด้วยกันนะอาจจะไม่ได้รีวิวอันนี้และกิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดนะก็คือกิจกรรมอีเวนต์ตีมังกรของเรากลับมาแล้วนะครับผมนะจะพูดว่ากลับมาไม่ได้ต้องดูดีๆนะครับผมนะว่ามันจะมีความแตกต่างออกไปจากกิจกรรมเดิมนั่นเองนะซึ่งมันก็คือกิจกรรมใหม่นั่นแหละนะครับผมนะแต่เป็นธีมของไอ้มังกรฟ้านี่นั่นเองแหละนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปลองเล่นเลยนะดังนั้นก็จะมารีวิวอันนี้กันในวันนี้นั่นเองนะครับผมนะความจริงมีอัปเดต skill ใหม่มาด้วยนะคือ skill นี้นั่นเองนะแต่ไว้รีวิวสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับผมนะแต่ผมขอ spoil ไว้ว่าเลยแต่ผมขอ spoil ไว้เลยว่า skill นี้เป็น skill ที่ค่อนข้างจะแปลกมากเลยนะส่วนตัวผมเนี่ยคือมันแปลกจริงๆนะเว้ยเออมาทำให้การเสียเวลาเลยเดี๋ยวเราก็ไปเล่นไอ้โหมดใหม่มังกรนี้กันเลยดีกว่านะครับผมนะในเซิร์ฟโปรเนี่ยไปกันเลย สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสอง หนึ่งมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะมาแล้วเย้ quest เริ่มแล้วนะครับผมนะตอนนี้มีสิบสามคนใช่ไหมเออมีสามคนเลยนะครับผมนะคือแบบโอ้โหคือตอนนี้ทั้งเซิร์ฟนะครับผมนะสิบสามคนมาเล่นที่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมใหม่ด้วยเองนะแต่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันแต่ถ้าเรียกผมเคยเห็น teaser คือเหมือนเหมือนจะต่างจากอันเดิมพอสมควรอยู่นะครับผมนะ เย้ได้ โอ้ยไปเลยเอ้าเมื่อกี้มันยังไม่หนึ่งเลยเอาไปแล้วแม่งตกใจหมดเลย โอเคมามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ โอเคมาแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงอันนี้เอาไว้ก่อนเลยละกันนะ มาโอ้โหตอนนี้เขายังไม่ได้ generate map อุ้ย โอ้โห map ใหม่พร้อมกับเสียงโอ้แต่คือเหมือนจะเป็นบัลลังก์อันเดิมที่แบบเหมือนจะแบบค่อนข้างพังทลายมากเลยนะครับผมนะอุ้ย what เฮ้ย นี่มันใครเนี่ยผู้พิทักษ์มังกรเหรอคือมันไม่ใช่มังกรเป็นตัวตัวนะครับผมนะอาจจะเป็นผู้พิทักษ์มังกรหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะ
แกยังไม่ได้รับบทเรียนอีกอย่างนั้นเหรอ เจ้านายของฉันอาจจะตายไปแล้ว แต่มรดกของเขายังคงอยู่ อำนาจอันน่าสะพรึงกลัวของเขาจะยังคงถูกสืบต่อ และฉันจะทำให้มั่นใจว่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้ตัวนี้ค่อนข้างดูน่าเกรงขามมากเลยนะครับผมนะ What ฮะ อ๋อเสกลูกน้อง อุ้ย มีการเสกลูกน้องมาด้วยว้าว หืมแล้วก็เดินจากไปอย่างหล่อเท่ โอ้โหโอเคแล้วเริ่มแล้วนะครับผมนะโอ้โหแล้วให้เลือดเราเป็นอย่างนี้อุ้ยเริ่มมาแล้วโอ้โหปึ๊บโอ้โหบอลเต็มหนามเลยคือเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหบอลเต็มหนามนะครับคุณดูบอลเต็มหนามเลย what the fuck โอ้ยบอลเต็มไปหมดเลย what the what the what the hell แล้วทำไมอะเมื่อกี้กดป้องกันแล้วทำไมไม่ได้เมื่อกี้มาสองลูกโคตรขี้โกงเมื่อกี้คุณเห็นไหมฮะเป็นโคตรหนังหมาเลยเมื่อกี้เนี่ยบอลมาสองลูกพร้อมกันเลยอะโอเคอ่ะจิ๊บเออเออโอเคมันรู้สึกเหมือนจะ delay นะครับผมนะผมขอโทษด้วยกันนะแต่คือแบบเมื่อกี้หนังหมาเกินไปปะหนังหมาเกินไปอะ
จงสัมผัสความโกรธแค้นของข้าซะ
โอ้เฮ้ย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 โอ้โหโอ้ย what the fuck เฮ้ยโอ้โห โคตรยากเลยเอ้ยแต่นี่เอ้ยยืนหลบได้เหรอโอเคก็ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเราสามารถยืนหลบได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่ครั้งแรกของผมไงมาเข้าใจหน่อยนะครับผมนะผมก็จะเล่นไม่ค่อยเป็นเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยขอพุ่งไปได้เพื่อนขอพุ่งไปด้วยโอเคเรายืนตรงนี้เราจะปลอดภัยนั่นเองนะครับผมนะนี่นี่ come over there เพื่อนมันตรงนี้เลย แม่งเอ้ยโอ้โหแต่ที่ยืนมันน้อยมากเอ้ยบอลบอล where is บอลอ๋อบอลอยู่นู่นคือแบบโอ้โหเจ็บกันไปเจ็บกันไปแต่คือเซิร์ฟมันจะนวงๆหน่อยนะครับผมนะเอ้ยแต่คือแบบโอเคเรียบร้อยแตกหมดแล้วไอ้พวกนี้อุ้ยเปิดมายังเดือดเลย เฮ้ยยังไงโอ้โหตอนนี้พี่เขาลงมาอืมลงมาอย่างหล่อเท่ อุ้ย
ก่อนอื่นเลยแกรบกวนการนอนของฉัน ดังนั้นแกต้องชดใช้อย่างสาสม โชคดีของแกจบสิ้นแค่นี้แหละ
โอ้โคตรเท่เลย อือหือ ยังไงท่อยังไงท่อ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยนี่คืออะไรคือยังไงอึ๊บอึ๊บแต่คือได้ยินตรงนี้เราจะปลอดภัยนะครับผมนะ What คืออะไรโอ้เป็น skill บอสนะครับผมนะให้เป็น skill ตีอะไรโอ้ยพ่นไฟได้ด้วยอุ้ยอยากไปดูใกล้ๆเลยอะขอไปดูใกล้ๆหน่อยขอลอง touch หน่อยอุ้ยไป skill ตรงนี้นะลองหลบนะครับผมนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคเรามายืนกับคุณผู้หญิงคนนี้เฮ้ยปักดาบทำไมหัวมังกรคืออะไรโอ้ยยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์โอ้โห ยิงเลเซอร์แบบนี้นึกถึงอันนั้นเลยตอนต่อสู้กับแฟนในอันนั้นนะอันเดอร์เทลเลยอ่ะเออ ยังไงครับพรียังไงครับอืมตีต่อไปเฮ้ยยังไงคิดเขาจะทำอะไรต่อไปอู้พ่นไฟพ่นไฟเฉยอือหือวิปักดาบทำไมอุ้ยอ๋อ skill บอลไฟโอเคโอ้ยปักมังกรอือพี่เขาใช้ skill อย่างต่อเนื่องใช้ skill อย่างต่อเนื่อง เออยังไงอุ้ยเอ้ยบอสโอ้โหตอนนี้คือแบบพี่เขาเริ่มใช้ skill แบบรัวๆแล้วนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดยืนไกลๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะอุ้ยปล่อยคลื่นด้วยอุ้ย อุ้ยผมว่าไปยืนที่เดิมดีกว่านะครับผมนะไปยืนตรงนั้นน่ะเออมาไปยืนตรงนั้นกันดีกว่านะครับผมนะจื๊บหลบได้หลบได้เออยืนตรงนี้ดีกว่านะปลอดภัยกว่าเนาะคือผมคิดว่าตอนนี้เหมือนจะเป็นจุดบั๊กของเกมนะเว้ยเพราะดูดิครับมันไปยืนที่อื่นไม่ได้แล้วจากตรงนี้เฮ้ยบอลมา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  ไงยังไงยังไงอ่ะจื๊บกดไปเออเอ้ยเออหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยเออ มาโคตรเชียวเลยยืนตรงนี้มันตรงนี้มันจะเป็นจุดบั๊กของเกมเลยโอ้ยแล้วเลยโอ้ยอย่างเซี่ยวอย่างเซี่ยว ไม่รู้จะต่อสู้นานไหมแต่ผมก็คิดว่าน่าจะต่อสู้นานเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมนะ เออเหมือนกับบอสเก่านั่นแหละเออโอ้ยยิงเลเซอร์ปล่อยทุกอย่างที่พี่เขามีปึ๊บตีไปตีไปเลยเพื่อน จึ๊บยังไงตีไปขวาฝั่งนู้นปึ๊บปึ๊บอืมอุ้ยโอเคเรียบร้อยอืมช่างอ่อนแอนัก
หลังจากนี้จะคือการต่อสู้ที่แท้จริงแล้วแล้วนะจงสัมผัสความโกรธเกรี้ยวนับพันของเราสาวกซะ
โอ้ยคราวนี้พี่เขาแบบไม่สู้คนเดียวแล้วเรียกน้องมาอีกไอบอลเต็มสนามนะใช่ไหมโอ้ย my god what the hell what the hell oh my god บอลเต็มสนามหมดเลยโอ้โหตาลายตาลายเออสิบโอ้บอลบอลอะไรวะน่ะเฮ้ยโอ้ เป็นร้อยลูกเลย อู้อู้อู้ยังไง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 โอ้ย คุณเห็นไหมเมื่อกี้กี่ลูกไอ้ target ผมสี่ลูกเลยนะเว้ยสี่ลูกอะโอ้โหถ้าตานี้แพ้ผมจะไม่แปลกใจคือบอสแม่งโอ้
Much, much, much later.
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่พอดีว่าหลังจากที่ผมได้อัดคลิปนี้เสร็จหรือว่าเล่นตาที่สองเสร็จไปแล้วเนี่ยผมก็ได้ไปเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปได้เจอบั๊กแปลกๆมาด้วยนะครับผมนะป้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นบั๊กยังไง What the fuck โอ้ ในที่สุดแล้วกลับมาอยู่จุดนี้อีกครั้งนึงนะครับผมนะถึงแม้ในคลิปมันอาจจะไม่นานนะแต่ผมรอครึ่งชั่วโมงนะเว้ยกว่าจะกลับมาเล่นตรงนี้ใหม่ได้ซึ่งผมก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเพราะมันยากมาก โอเคผมรู้แค่ว่าตรงนี้เป็นจุด safety ที่สุดแต่ผมไม่เอานะไอบอลสามสี่ลูกที่ตีมหากูแบบรัวๆเลยเออ ปึ๊บปึ๊บมันน่ากลัวมากเลยนะเว้ย ปึ๊บเราต้องคอยดูที่ครับผมนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเออ โอเค คอยดู จึ๊บอ้าวอ่ะตีกันเอ้ยเอ้ยแม่งมีบอลบางลูกที่เราไม่เห็นแสงเลยครับผมนะใจเย็นใจเย็นค่อยๆดู เหลือหนึ่ง เอช พี แล้วจึ๊บจึ๊บโอเค จึ๊บ ต้องดูอย่างเดียวนะครับผมนะบอลไหนจะมาหาเราบ้างจึ๊บโอ้โหแซดมาสองลูกพร้อมกันไม่เป็นไรนี่ตายครั้งแรกนะครับผมนะ แต่มันยากมากดูเพื่อนที่แต่ละคนคือแบบโลโลทั้งนั้นนะครับผมนะ เราเราเกิดใหม่ก่อน ขอแค่แค่อย่าตายมากอะเว้ย จึ๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งเกิดมาเพิ่งเกิดจึ๊บจึ๊บโอ้โห มาสองลูกพร้อมกันอย่างนี้จะเอายังไงก่อนเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะไปอ่ะมันเยอะไป มันเยอะไปมันเยอะไป อย่าเพิ่งตายนะเพื่อนขอร้องขอร้องไม่อยากเล่นไม่แล้วมันหนา โอ้สาธุเก้าเก้าสาธุเก้าเก้าสาธุเก้าเก้าอย่าตายเยอะอย่าตายเยอะจะเกิดแล้วเพื่อนอีกหกวิ อีกหกวิโอเคแต่คราวนี้ไปได้ดีนะครับผมนะโอเคเพื่อนช่วยตีกันได้ดีเยอะมากสวยงามมากเพื่อน โอ้ดีจริงที่ไว้ใจเซิร์ฟโปร ผมชื่อโปรจริงๆแต่คือไม่โคตรเยอะอ่ะโอเคตอนนี้เหลือแค่ไอ้บอสมังกรนายเกี่ยวนี้คนเดียวแล้วครับผมนะเรียบโอเคเรียบร้อย เฮ้ย แม่ง โอเคมันทุบทำไมมันทุบปืนทำไมเพื่อน มันจะเอาหายเคียอะไรเพื่อนมันเคียอะไรเพื่อนอืม บอส เรียบร้อย คือ slow motion เหลือเกิน ไม่มา slow motion อย่างนี้ อืมเอือตัวแตกไปแล้วใช่ไหม เรียบร้อยเย้แต่มันคงไม่จบแค่นี้หรอกอ่ะอ่ะจบจริงอ่ะเอาแค่นี้เหรอ โอเคก็มันเร็วมากผมคิดว่าจะเล่นนานเหมือนไอเออมังกรอันเดิมนะครับผมนะก็ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเลเวลหรือเปล่าแบบพอเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บมันอาจจะเปลี่ยนเพราะผมเห็นมันเหมือนมีมังกรตัวใหญ่ๆด้วยที่ผมเคยเห็นคนอื่นเขาเล่นคือบางทีถ้าเกิดเล่นรอบต่อไปมันอาจจะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้มันจบเร็วมากนะครับผมนะ แล้วเมื่อกี้นี่เราได้ดาบอะไรมานะอ่าฮะใช่แล้วผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าของรางวัลในกล่องที่เราเล่นแล้วได้จากมังกรมันคืออะไรกันแน่เพราะผู้พัฒนาเออผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้บอกไงแต่เมื่อกี้เหมือนจะได้ดาบน้ำแข็งแดงๆไอ้ดาบน้ำแข็งดาบไหนวะ สีฟ้าๆอ่านี่ไง Dragon Sword อ่าฮะดูโคตรธรรมดาดูโคตรง่อยให้เดาก็ไม่น่าจะมีหาอะไรเลยอ่ะมันก็เห็นแค่ดาบโง่ๆนั่นเองนะครับมาขอลองดูหน่อยว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าโอ้โห ดาบง่อยๆเลยนะครับผมนะ ไม่ใช่พี่ให้เดาง่ายๆอย่างนี้จริงเหรอแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีระดับเลเวลสูงกว่านี้นะเว้ยเพราะถ้าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเห็นเหมือนแบบมีมังกรตัวใหญ่ๆด้วยที่ผมไปเห็นคนเขาเล่นมาไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วมีเรื่อง อี เอ็กซ์ พี ข้างบนด้วยผมไม่แน่ใจว่า อี เอ็กซ์ พี ข้างบนหัวของเรามันคืออะไรกันแน่นะอย่างนั้นก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมนะถึงแม้มันจะดูเล่นแป๊บเดียวแต่ก็มันก็เล่นเกือบสิบนาทีแล้วนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมาน้อยตัวนี้ด้วยนะครับผมนะ มาเดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะแต่คือมันน่าจะมีเลเวลที่สูงกว่านี้ถ้าเกิดเราเล่นแบบรอบที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะก็บ๊ายบายสวัสดีครับ